สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สร้างแพทเทิร์นชุดกี่เพากันต่อนะคะ วันนี้เราจะทำชิ้นหลังกันค่ะ เชิญติดตามชมได้นะคะ ใครที่มีหนังสือฉบับพื้นฐานก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ เรามาทำชิ้นหลังกันต่อค่ะ เราจะทำชุดกี่เพาตัวนี้ต่อนะคะ โดย เหมือนทุกครั้งเลยนะคะ ตะเข็บริมกระดาษนี้จะเป็นเส้นกลางหลังนี้นะคะ กลางหลังของชุดกี่เพานี่นะคะ ชิ้นหน้าเราทำเสร็จไปแล้ว วันนี้เราจะทำชิ้นหลังซึ่งยาวมาอย่างนี้เลยนะคะ มีเกต แล้วก็มีคอตั้ง แขนกูดเหมือนเดิมนะคะ ผ่าข้างนะคะ วิธีทำ นักเรียนก็ดูที่หนังสือ ฉบับพื้นฐานนะคะ นักเรียนก็ดู ทำเส้นต่างๆให้ครบก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะทำแพทเทิร์นชิ้นหลังอย่างนี้ออกมานะคะ โดยนักเรียนก็ต้อง เริ่มจาก ทุกครั้งเลยในการสร้างแพทเทิร์นของเรา เราจะต้อง มีเส้นหลักของเราก่อนนะคะ จากริมกระดาษนักเรียนวัดลงมา 3 เซนแรกนะคะ3 เซนแรกแล้วก็อีก3 เซน ต่อกันลงมานะคะ รวมกันเป็น6 เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะ เอาไม้บรรทัด ฉากขีดนะคะ อันนี้ครูจะบอกทุกครั้งเลยในการสร้างแพทเทิร์นเพื่อที่จะให้นักเรียน จำได้แม่นๆนะคะ จากนั้นเราก็มาดูว่าจุดหน้ายาวของเราแต่ละไซส์เท่าไหร่ นักเรียนก็วัดมาเลยนะคะ จากไหปลาร้าด้านหน้านะคะ หลักสูตรของครูนี่ชิ้นหน้าชิ้นหลังจะใช้เส้นเดียวกันเลยนะคะ ยกเว้นในกรณีที่คนตัวอ้วนมากๆหลังหนาๆเราถึงจะมาเพิ่มด้านบน1 เซนนะคะ เพื่อที่จะยก ให้ไหล่ด้านหลังเขาสูงกว่าด้านหน้านะคะแต่ตัวนี้เราทำไซส์ L ก็ยังไม่ต้องใช้นะคะ ก็ให้นักเรียน วัด หน้ายาว ก่อนนะคะ จากเส้นคอนี่นะคะ อันนี้คือเส้นคอ ลงมาเท่ากับที่นักเรียนวัดไว้ไซส์ใครไซส์มันนะคะ ไซส์นี้ 36 นะคะ ไซส์ L แล้วเราก็แบ่งครึ่งพับลงมาอย่างนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเรามาพับด้านบนอีกครั้งหนึ่งก็ได้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ขีดเส้นตั้งฉากไปเลยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันขีดเส้นตั้งฉากไปนะคะ นี่ลักษณะนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็จะได้ตรงนี้เป็นเส้นเอวนะคะตรงนี้เป็นเส้นอก ตรงนี้ก็เป็นเส้นบ่าเช่นเดียวกันกับชิ้นหน้านะคะ ทีนี้จากเส้นเอวนักเรียนวัดลงมา10เซนนะคะ10เซนนี่เป็นสะโพกบนนะคะ หรือท้องนะคะ ทีนี้อีก10เซนนี้ก็จะเป็นสะโพกล่างนะคะ สะโพกล่างหรือตรงบริเวณก้นเราส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ขีดเส้นไปเลยนะคะตั้งฉากไปอันนี้เส้น สะโพกบนอันนี้สะโพกล่างนะคะที่เหลือก็เป็นความยาวนักเรียนจะวัดจากข้างบนลงมาเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวคนก็หมายถึงนักเรียนจะต้องวัด ด้านหน้านะคะ ของตัวคนตรงบริเวณชิดคอเลยนะคะวัดยาวลงมาเลยถ้านักเรียนจะวัดอย่างนี้ก็ได้หรือจะวัดแค่ตรงเอวลงมาก็ได้นะคะตามที่นักเรียนสะดวกนะ อันนี้ตัวนี้ครูจะวัดจากเอวลงไปเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เราวัดจากเอวลงไป ยาว36นะคะเราก็วัดไปเลยใครอยากได้ยาวเท่าไหร่ก็วัดไปนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ก็ได้เส้นชายออกมา จากนั้นเราก็ตัดกระดาษทิ้งไปเลยนะคะเราใช้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะ ตัดทิ้งไปอันนี้ไม่ใช้ใช้แค่นี้นะคะคราวนี้ เอาหนังสือเรามาดูก่อนที่เราจะวัดส่วนต่างๆนะคะ ให้นักเรียน ถ้าคนรูปร่างผอมบางหุ่นดีนักเรียนก็วัดจากเส้นเอวนี้เข้าไป1เซนนะคะหมายถึงตรงนี้นะคะตรงนี้คือเส้นเอวนักเรียนวัดจากตรงกึ่งกลางเข้าไป1เซนเพื่อเก็บหลังนะคะเราก็จะได้เส้นที่2ออกมาแต่ถ้าในลักษณะที่คนรูปร่างอ้วนมาก หุ่นตันๆ ไม่มีเอวนักเรียนก็เอาเส้นตรงเลยนะคะอันนี้เราก็พิจารณาเอานะคะถ้าเป็นเสื้อชุดแสกของครูครูจะเอาเส้นตรงเลยเพราะว่าครูอ้วนนะคะถ้าเกิดคนไหนตัวผอมมีเอวนักเรียนก็ลดเก็บก้นให้เขาหน่อยให้เขาก้นงอนๆออกมาเก็บหลังให้หลังแนบๆนะคะก็เข้าไป1เซนนะคะ เข้าไป1เซนจากนั้นนักเรียนเอาไม้บรรทัดตรงวางให้เขามาถึงเส้นสะโพกล่างนะคะข้างด้านล่างทีนี้พอด้านบน เราจะต้องเป็นเส้นโค้งนะคะแต่ก่อนที่จะเป็นเส้นโค้งนักเรียนเอาส่วนที่เป็นปลายนะคะ วางขึ้นไปอย่างนี้นะคะครึ่งทางแล้วนักเรียนก็กลับหัวเอาส่วนที่เป็นปลาย เชื่อมมาหากันเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นเส้นโค้งนะคะ เส้นนี้ก็คือเส้นกลางใหม่สำหรับบริเวณที่เราจะใส่ซิปนะคะจากนั้นเราจะวัดรอบอกเริ่มจากตรงเส้นกลางใหม่นี้นะคะรอบเอวก็ต้องวัดจากตรงเส้นกลางใหม่สะโพกก็ตรงนี้นะคะ วิธีวัดคราวนี้เราก็มา ดูหนังสือของนักเรียนนักเรียนก็เขียนไว้เลยรอบอกบวก10หาร4เช่นเดียวกับชิ้นหน้านะคะเพราะว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังเราเท่ากันเมื่อวานเราบวก10หาร4ได้24เซนนะคะนักเรียนก็วัดไปของใครเท่าไหร่ก็วัดตามนั้นนะคะเอวเมื่อวานนี้เราวัดเอวได้18ก็อยู่ตรงนี้แล้วเราบวกเกตไปอีก3เซนนะคะ แล้วตรงนี้ สะโพก ตัวเมื่อวานนี้เดี๋ยวนะ นี่ชิ้นหน้ากลับมาเราก็มาวัดให้เท่าชิ้นหน้าเลยนะคะสะโพกชิ้นหน้า23เอว18บวก3อก23เห็นไหมคะ เราก็ทะตามของชิ้นหน้าเลยนะคะนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะนี่พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะ ขีดเส้นนะคะ โดยตรงชายนักเรียนก็วัดไล่ๆลงไปเพื่อที่จะให้เส้นมันตรงทรงนี้กระโปรงเขาจะเป็นทรงตรงนะคะถ้าผ่าข้างทรงตรง ถ้าผ่าหลังก็ถึงจะเลี้ยวเข้านะคะ จากนั้นนักเรียนขีดเส้นตรงๆนะคะถ้านักเรียนเป็นพวกผ่าหลังนักเรียนก็ต้องลดเข้ามา1นิ้วก็เหลือประมาณ2เซนครึ่งเข้ามาทางนี้แล้วก็ขีดไปนะคะขีดเฉียงไปถ้าเป็นลักษณะสอบผ่าหลังแต่ตัวนี้เป็นทรงตรงนักเรียนก็ขีดไปตรงๆเลยจากสะโพกนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะ25กับ30แล้วเราแบ่งครึ่งนะคะนักเรียนก็โค้งมา พอได้อย่างนี้เสร็จด้านนี้ก็โค้งขึ้นไปนะคะโค้งขึ้นไป ขีดมาอย่างนี้เห็นไหมคะเราก็ได้เส้น ตะเข็บข้างมาแล้วจากนั้น ข้างบนนะคะนักเรียนก็ต้องมาวัดกรอบสี่เหลี่ยม6เซนนะคะเพราะว่าจากนี่ลงมานี่6เซน นะคะเราต้องทำเท่ากันนะคะ ก็ต้องเอาทางนี้เข้าไป6เซนเพื่อที่จะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ออกมาจากนั้นช่องนี้นะคะช่องที่1ช่องที่2ช่องที่2นี่แบ่งครึ่งนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นมาเลย แล้วนักเรียนก็วัดจากแนวเส้นที่เราแบ่งครึ่งนี้ ไหล่หาร2นะคะ ไหล่หาร2ไหล่เท่าไหร่ก็ หาร2นะคะแล้วก็ขีดเส้นมา คราวนี้บ่าหลังหาร2เราก็ต้องวัดจากตรงนี้นะคะจากเส้นที่เราเลี้ยวเข้าไปถ้าคนอ้วนเราเอาเส้นตรงเราก็ต้องวัดจากเส้นตรงนะคะ อันนี้เราก็ปรับตามสภาพของรูปร่างแต่ละคนนะนักเรียนก็พิจารณาเอาอันนี้ไหล่หาร2อยู่ตรงนี้ ทีนี้นักเรียนก็ต้อง รักแร้ของตัวหน้า เราปิดเกตแล้วเราก็ลดไป1เซนนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องลดตาม1เซนนะคะเพื่อให้ส่วนที่เป็นตรงนี้เขาเท่ากันกับชิ้นหน้านะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว บริเวณนี้นะคะนักเรียน วางอย่างนี้นะคะ เราจะทำเกต3เซนนะคะที่เราฝากไว้3เซนเราจะย้ายมาตรงนี้นักเรียนก็พับสายวัดเข้ามาตรงนี้ก็ได้เส้นกึ่งกลางช่องนี้กับช่องนี้เท่ากันนะคะ จากนั้นขีดเส้นตรงเลยยาวๆข้างล่างก็ขีดไปยาวๆนะคะ จากนั้น อันนี้3เซนมาอยู่ตรงนี้ก็ข้างละเซนครึ่งนะคะ จากนั้นขีดเส้นจากตรงนี้ลงมา4เซนนะคะ ขีดมา ขีดมาตรงนี้ขึ้นไป4เซนนะคะ ขีดมาอย่างนี้นะคะเราก็จะได้เกล็ดด้านหลังครบแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องปิดเกล็ด1เซนเพื่อไม่ให้รักแร้อ้าเพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนกุดนักเรียนก็วางอย่างนี้นะคะวางตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วพับ นะคะเราจะได้รู้ตำแหน่งนะคะ แล้วเราก็ขีดมาเลยนะคะจะขึ้นหรือลงก็ได้1เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้นะคะช่วยให้รักแร้ตรงนี้มันสวยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ตรงนี้ที่เราผ่าข้าง ของชิ้นหน้าเราผ่า จากสะโพก ล่างลงมา10เซนเราก็ต้องเอามาวางให้เขาเท่ากันคือตรงนี้คือเส้นที่เราจะผ่านะคะ ก็เป็นอันว่า ก็เสร็จ นะคะทีนี้เวลานักเรียนปิดเกตนักเรียนก็ปิดอย่างนี้นะคะปิดเพื่อที่ให้เราจะโค้งรักแร้ใหม่เห็นไหมคะมันก็จะเส้นมันก็จะ เคลื่อนที่เส้นจะไม่สวยเราก็ต้องมาแต่งใหม่นะคะโดยเอาไม้โค้งโค้งตามนะคะเห็นไหมคะก็จะได้สวยงามอันนี้ก็ปิดไปเลย นะคะเวลาไปวาง วางผ้าก็ปิดไปเลยอย่างนี้นะคะ ปิดไปเลย คราวนี้ตรงคอนะคะคอของชิ้นหน้า เท่าไหร่นักเรียนก็ต้องวางเท่ากันตรงนี้ไหล่นะคะ ตรงนี้คือส่วนที่เรา ตัดออกมาจากตรงนี้นะคะ ที่ครูบอกว่าให้เย็บตรงนี้ก่อนเย็บเกล็ดก่อนแล้วถึงเอาอันนี้ไปกุ้นแล้วก็มาวางอย่างนี้นะคะ นี่คือไหล่ นะคะ จากนั้นเอาไหล่มาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ รู้ว่าคอมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วนักเรียนก็โค้งมาเลย เอาเส้นบนนะคะ เอาเส้นบนนะคะ ขอตั้งเอาเส้นบนนะคะ นักเรียนก็วัดคอหน้าเท่าไหร่ เวลาจะสร้างปก เดี๋ยวจะพาสร้างนะคะ เวลาจะสร้างปกนักเรียนก็วัดคอหน้าทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็มารวมกับคอหลังนะคะ เราก็จะได้ อันนี้เดี๋ยวครูแปะติดกันไว้มันจะได้ไม่หาย เราก็จะได้ตัวเลขที่จะไปสร้างคอตั้งนะคะ ติดกันไว้ก่อน เดี๋ยวมันปลิวหายอย่างนี้ นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขที่จะไปสร้างคอ โดยนักเรียนวัดอย่างนี้นะ วัดคอหน้าก่อน คราวนี้เดี๋ยวจะทำคอแล้วนะ ตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ไอตัวชุดแสกเสร็จแล้วไม่มีอะไร ชิ้นหลังคราวนี้เราวัดคอหน้าเท่าไหร่ 12 เซน แล้วก็มาต่อด้วยคอหลังนะคะ 22 เซน ก็เป็นอันว่าเราต้องสร้างคอ 22 เซนนะคะ อันนี้คือคอ นะคะ แล้วนักเรียนก็ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดเตรียมพร้อมที่จะเย็บ แล้วเดี๋ยวจะไปสร้างคอนะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้นะคะ นี่เวลาเย็บนักเรียนก็ใช้เส้นนี้ เวลาวางผ้านักเรียนก็ต้อง เผื่อผ้าออกไปนะคะ ก็ต้องเผื่อผ้าเผื่อตะเข็บนะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง เราก็จะหน้าตาแบบนี้ก็ครบแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ปกนะคะ ปกก็เดี๋ยวจะสอนวิธีทำปก ปกเขาต้องแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ในกรณีที่เป็น เสื้อเปิดข้างหลังนะคะ เปิดซิป นี่เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ไปวางผ้าได้เลย คราวนี้เราจะมาสร้าง ปกกันนะคะ ปกก็ให้นักเรียน ทำอย่างนี้นะคะ หากระดาษมาประมาณนี้ จากนั้น นักเรียนพับครึ่งนะคะ พับครึ่งไว้เลยนะคะ เราก็จะเริ่มสร้างจาก ตรงนี้นะคะ โดยนักเรียนขีดเส้นตรงไปก่อน1เส้นนะคะ ขีดเส้นตั้งฉากไปอย่างนี้1เส้นนะคะ พอได้แล้ว คอจีนเราจะต้องคอสูงๆนะคะนักเรียนก็วัดไปเลย1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งนะคะหรือ4เซนนะคะหรือ4เซนนะคะจากนั้นนักเรียนขีดเส้นตรงไปเลยนะคะนี่คอ ขีดไปแค่นี้ก่อนทีนี้เราวัดจากตรงนี้นะคะไปเท่ากับคอหน้าบวกคอหลังเมื่อกี้22เซนนะคะอยู่ตรงนี้22เซนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้ตรงนี้แล้วจากนั้น นักเรียนเอาไม้บรรทัดนะคะวางตำแหน่งที่เลข15นะตรงนี้เลข15นักเรียนคนไหน จดไว้ได้ก็จดไว้นะคะให้ขึ้นมา จำไว้ว่าตรงนี้จะต้องขึ้นมาประมาณ3เซนนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเอามุมฉากนะคะมุมฉาก เข้าอย่างนี้นะคะให้ขนานกับให้แนบกับเส้นนี้นะคะตั้งมุมฉากขึ้นมานะคะ จากนั้นวัดจากตรงนี้มา1นิ้วครึ่งเท่ากับขอบทั้งหมดนะคะแล้วเอาไม้โค้งนี้โค้งให้แนบกับอันนี้แล้วก็โค้งขึ้นไปนะคะเห็นไหมคะเราก็จะได้ขอบมาแล้วแต่ตัวนี้เราต้องการให้หัวเขามนๆนักเรียนก็เอาด้านนี้ช่วยเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะวางลงไปเลยเห็นไหมคะเราก็ได้ ตรงนี้ไปเย็บติดกับคอตัวเสื้อนะคะตรงนี้เป็นริมนอกนะคะ ทีนี้เราจะต้องผ่าเป็น2อัน ครูก็ตัดให้ดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้เวลาเราจะไปเย็บ นี่นักเรียนจับให้มันตรงๆไว้แล้วนักเรียนก็มนไปตามที่เราวาดนะคะ มันจะเป็น2กรณีในกรณีที่เป็นเสื้อผ่าหน้านักเรียนก็ วางอย่างนี้เลยนะคะคอจีนผ่าหน้าอย่างนี้นะคะถ้าเป็นซิปหลังนะคะถ้าเป็นซิปหลังนักเรียนต้องผ่าตรงนี้ออกจากกันนะคะแล้วนักเรียนก็ไปวางอันใครอันมันแล้วก็มาไล่ใส่ตั้งแต่ด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จคอ ตั้งนะคะนักเรียนก็ไปดู วิดีโอ วิธีเย็บคอตั้งได้นะคะเป็นไหลๆดูนะคะ แล้วก็ฝึกเอานะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่นี้นะคะทั้งชาวไทยชาวจีนและชาวพี่น้องมุสลิมยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ